ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมชื่อเม่นนะครับ จักรกฤษณ์ ตาลวัฒน์นะครับ ก็ เดี๋ยวขอสมัครพรรคพวกเพิ่มหน่อยก็ดีอุ๊ยอันนี้ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวใจเย็นปิดก่อน <laughs> ก็คือ ผมคิดว่านะครับ เมื่อกี้เท่าที่ฟังเนี่ย ก็มีกระจายทั้ง CMS ทั้ง ซี เอส เอส เลยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดดูในกำหนดการที่เมื่อกี้คุณพรพงษ์โชว์ขึ้นมานะครับ ในบล็อกนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า เดี๋ยวตอนในตอนช่วงเย็นๆนะครับ บ่ายๆเย็นๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดกลุ่มแยกกันไปนะครับ แล้วก็ไปคุยจะได้ลงกันแต่ละ user ของแต่ละกลุ่มนะครับ ใครสนใจ Joomla ก็ทางทางด้านพี่บังนะครับ ก็คุณ Joomla Corner นะครับ ก็ได้เลยนะครับ สนใจ WordPress ก็มาทางผมก็ได้นะครับ แต่ Drupal ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าคุณสุกรีเขาบอกว่า คุณภรรยายังไม่อนุมัติวีซ่านะครับ วันนี้ก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อย แต่ว่าคุณมาร์คเขาจะมาตอนบ่าย ก็อาจจะคุยกับคุณมาร์คพีคที่เขาเป็น ที่เขาเป็นอ่าเรียกว่าอะไรผู้ก่อตั้งบล็อกนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาเปรียบเทียบกัน <coughs> ทีนี้ผมคิดว่านะครับ คือที่เราต้องสนใจ ซี เอส เอส ร่วมกันนะครับ เพราะว่าในแง่ของในแง่ของ CMS ที่เราทำเนี่ยไอ้ Content Management System เนี่ย มันจะทำการพ่นข้อมูลออกมานะครับ ผมว่าดีใจจังเลยมี <laughs> มีผู้ช่วยมาอีกแล้ว นั่งนั่งข้างหน้าเลยก็ได้ครับอ่า
โอ้เอางั้นเลยครับ นั่งข้างล่างนี่
<laughs> ก็ ที่ที่เราต้องสนใจ เพราะว่าวิธีคิดของ ซี เอส เอส ทั้งหลายไอ้ CMS ทั้งหลายนะครับ Content Management System ทั้งหลาย คือเราแยกตัว Content นะครับ ออกมาจากตัวการแสดงผลนะครับ เขาเรียกว่าเรามี layer ของ Content ฟากหนึ่ง แล้วมี layer ของ Presentation ไว้ฟากหนึ่งนะครับ อันนี้คือ concept มาตรฐานนะครับ เพียงแต่ว่าใครจะเอามาแสดงผลแบบไหนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถจัดการ content ได้ดี โอ้ย อ่าไอตัวการแสดงผลของเราเนี่ยก็แค่หยิบ content ออกมาแล้วมาโชว์ในตำแหน่งต่างๆนะครับ คนที่ทำก่อนหน้านี้ก่อนจะมี Joomla WordPress Drupal เนี่ยมันมีมหาศาลเลยนะครับ เว็บที่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดสนใจพวกอ่า Open Source CMS ทั้งหลายนะครับ ก็แนะนำนี่เลยก็ Open Source CMS เลยครับ <coughs> Open Source CMS เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเว็บที่เป็น demo ให้เราดูว่าถ้าเกิดเราเอา CMS แต่ละตัวมาใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มีทั้งเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น พี เอช พี ที่เป็น เอ เอส พี เอ็กซ์ ก็คือ ดอท เน็ต นะครับ มีครบเลย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดมาฝั่งสายทำเว็บเนี่ย ผมคิดว่าที่มันมีอนาคตมากๆเนี่ย มันคงจะเป็น พี เอช พี <laughs> กับกับเป็นอะไรก็ตามที่เป็น Open Source นะครับ เพราะว่ากลายเป็นว่า พอเทคโนโลยีมันเป็น เปิดแล้วให้ทุกคนมีส่วนร่วมได้เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเกิดรอรอรอเจ้าของเจ้าใดเจ้าหนึ่งมาทำเนี่ยมันช้าเกินไปนะครับ Open Source มันเร็วกว่านั้นเยอะ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูในในของตัวนี้เนี่ยแค่ CMS Portal เนี่ยก็มีมหาศาลแล้ว ร้อยสาม อันนี่คือที่เขาคิดว่ามันดีมากจนอยากจะเอามาเป็น demo ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปในพวกนี้เนี่ยเราจะสามารถเข้าไปแล้วก็เขาจะมีตัวอย่างเรียกว่า install ให้เรียบร้อยเลยนะครับ CMS Made Simple นี่ก็ก็ดังเหมือนกัน <coughs> install ก็คือนี่มี demo main page ให้ มี demo admin page ให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถเข้าไปเนี่ยเราก็ไปลองเล่นจริงๆเลยว่าถ้าเกิดเราล็อกอินเข้าไปในแอดมินเป็นอะไรล็อกอินไปดูข้างหน้าเป็นอะไรนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าหลังบ้านกับหน้าบ้านนะอันนี้อันนี้เป็นพื้นฐานของ CMS ที่ผมบอกว่าเราแยก Presentation กับแยกตัว Content ออกมาจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพอเราทำไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ test นะครับ ทีนี้คำว่า CMS ที่ตัวนี้เขายึดเนี่ย Content Management System ที่เขายึดเนี่ยเขายึดกว้างมากเลย เขายึดมากกว่าเป็นแค่ตัว CMS ที่เป็น Portal หรือเป็นเป็นเอาไว้เว็บเฉยๆเนี่ยเขามีฟอรัมนะครับ มีบล็อก มี groupware groupware คือทำให้แต่ละคนมาทำงานร่วมกันได้ ล็อกอินเช็ค progress เช็คอะไรตรงนี้อะไรนะครับ มี Image Gallery มี e-commerce มีทุกอย่างเลยที่เป็น Open Source ในนี้นะครับ ผมแนะนำถ้าเกิดอยากจะจะไปให้กว้างกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอเราทำไปสักพักเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันมันโหดร้ายมากเลยที่มันมี choice เยอะเกินไปนะครับ <laughs> ในสมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่โหดร้ายที่เราไม่มีอะไรให้เลือกนะแต่เรามีเลือกเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเขาก็มาดูกันว่าที่มันดังๆเนี่ยมันคืออะไรก็คือ สามเจ้าก็จะมี Joomla นะครับ แล้วก็มี WordPress แล้วก็มี Drupal นะครับเออถ้าถ้าพี่บางกินกาแฟเสร็จแล้วก็เชิญได้นะครับข้างหน้า <laughs> ไซโคทีนี้ ที่มันดังเนี่ยเราก็คุยกันหลายรอบแล้วนะครับ เพราะแต่ละทีมก็เชี่ยวชาญกันคนละแบบ คือเหมือนกับมากันคนละสายด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าสาม สาม สาม CMS เนี่ยมันสะท้อนทั้งบุคลิกคนใช้แล้วก็สะท้อนทั้งวิธีคิดของตัว CMS พอสมควรเลยนะครับ คือ Joomla เนี่ยจะเป็นอารมณ์ของอ่าอะไร อ๋อต้องเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมเออต้องเปรียบเทียบว่าเป็น music ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบแบบแบบผมก่อนแล้วกันนะ อาจจะดูอาจจะไม่ไม่รู้จะตรงใจใครหรือเปล่า ที่ที่ผมคิดว่าตรงใจผมนะ ผมเปรียบเทียบ Joomla คล้ายๆ Windows นะครับ คือมันแพร่หลาย มันเข้าใจง่ายทั่วถึงนะครับ แล้วก็มีคนที่พัฒนาโมดูล มีคนที่พัฒนาปลั๊กอินส่วนเสริมพัฒนาธีมเข้ามาขายกันเยอะนะครับ พูดง่ายมันเป็น commercial platform ที่ดีมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปใช้แล้วพอรู้สึกว่าโอเคยอมจ่ายอีกนิดนึงเพื่อของที่ดีกว่า Joomla จะมี solution ที่ดีเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลยอารมณ์คล้ายๆ Windows คนใช้เยอะ แล้วก็เรียกว่าอะไรมันเป็นตลาดกลางนะครับ ทีนี้พอมาทาง WordPress เนี่ย WordPress เองจริงๆอ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เป็น CMS จริงๆนะครับ WordPress จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่คุณแมทที่เป็นเจ้าของนี่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาบอกเขาต้องการทำบล็อกที่ดีที่สุดเขาเคยเขียนบล็อกของเขาด้วยว่าเฮ้ยมันจะบ้าเหรอมีใครตื่นขึ้นมาวันหนึ่งแล้วชิ้นคิดว่าจะ create content management อะไรดีอะไรเงี้ยเขาคิดว่าวันหนึ่งอ่ะคนตื่นขึ้นมาแล้วคุณจะเอ้ยฉันจะเขียนบล็อกอะไรดีต่างหากนะครับอันนี้คุณแมทเขาเขาเขียนไว้เขาเลยบอกว่างั้นปรัชญาของเขาก็คือเขาก็ต้องออกแบบ system ที่เขียนบล็อกได้ดีที่สุดนะครับนี่คือวิธีคิดของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเอาไว้เขียนบล็อกแล้วเนี่ย WordPress จะมีอะไรที่มันเอื้อต่อการเขียนบล็อกมากนะครับผมคิดว่าถ้าเปรียบ WordPress เนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายๆ Mac นิดนึงคือมันจะ close platform มันจะค่อนข้างจะปิดตัวเองไม่ใช่แบบว่าใครก็ <coughs> คือคำว่าปิดตัวเองของ Open Source มันมันไม่ได้ปิดจริงๆอยู่แล้วนะครับเพราะ Open Source ใครๆก็สามารถส่งข้อมูลเข้ามาได้แต่ว่าธีมทุกอย่างที่อยู่ในที่อยู่ใน WordPress เขากลัวมันจะพังนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งธีมเข้าไป plugin เขาเขาจะมีตรงกลางของ plugin ให้ก็เราก็ส่ง plugin เข้าไปนะครับแต่ว่าแล้ว WordPress ทำอะไร WordPress พัฒนา core ตรงกลางให้มันดีๆนะครับแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดกุ๊บกิ๊บก็จะอารมณ์ Mac พอสมควรนะครับ WordPress ค่อนข้างจะ พยายามทำให้มันใช้ง่ายนะครับพยายามทำให้มัน friendly กับ user ที่หลากหลายไม่ว่าจะเขียนบล็อกเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นคนแก่ก็สามารถมาใช้ WordPress ได้ไม่ค่อยยากมากนะครับในใน back end ข้างหลังแน่นอนไอ้ความไม่ค่อยยากเนี่ยมันก็เถียงกันอยู่แล้วแหละเหมือนกับบอกเอ้ยคุณใช้ Mac ฉันก็คิดว่า Mac ใช้ง่ายนะครับคนใช้ Windows ก็คือฉัน Windows มาตลอดก็ใช้ง่ายนะครับคนใช้ Joomla มาตลอดก็รู้สึกว่า Joomla ใช้ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าคน Joomla Joomla ก็ยังชม WordPress ใช่ไหม <laughs> เพราะมันใช้ง่าย
ใช้ง่ายครับ
ใช้ง่ายนะครับก็ก็ก็ค่อนข้างจริงนะครับอันนี้คือคือเพราะมันออกแบบมาแค่เป็นบล็อกมันไม่ได้ออกแบบให้มันจัดการหน้าเป็นพันๆหน้าเพราะฉะนั้นถ้าจัดการหน้าไม่กี่หน้าจัดการบล็อกเยอะๆนะฮะจัดการบล็อกคือพวกโพสต์บันทึกเยอะๆไอ้ตัวนี้เนี่ย WordPress ก็จะกินขาดในแง่ว่ามันใช้ง่ายดีรวดเร็วมีคนพัฒนากุ๊บกิ๊บอะไรมาพอสมควรและส่วนใหญ่มักจะแจกฟรีนะครับก็เลยผมคิดว่า WordPress เนี่ยมันอารมณ์คล้ายๆ Mac หน่อย ทีนี้ตัวตัว Joomla เองนะครับพอเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเนื่องจากเขาต้องคำนึงถึง partner เยอะนะครับเขาเองก็ไม่สามารถทำให้ system กลางเนี่ยมันอ้วนจนจนคลุม plugin ของ partner ได้เช่นปลั๊ก partner ทำ plugin Guestbook ดีมากเลยทำ plugin ระบบคอมเมนต์ดีมากเลยนะครับอยู่ๆเขาจะมาบอกว่าเฮ้ยงั้นรวม plugin ระบบคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วตัดทางทำมาหากินของของคนที่เขาขาย plugin ตัวนี้นะครับ Joomla เขาไม่ทำเพราะ Joomla เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นตลาดกลางอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่า WordPress คิดตรงกันข้าม WordPress บอกว่าฉันต้องการทำแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้น WordPress จะไม่ค่อยมีตัวเลือกอะไรเยอะนะครับถ้าบอกว่าทำแกลเลอรี่โอเคมันอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าเทียบกับ Joomla นี่ต่างกันเยอะเลยมันก็ก็เอามารวมๆกันเอามาแซวแล้ว
ขอขอใช้สิทธิพาดพิง
อ่าครับผม
นะครับ ตัวตัว Joomla จริงใน core team สิ่งที่เขาคิดไว้ก็คือว่า เขาต้องการทำตัว framework ให้มันดีที่สุด
อือฮึ
นะครับก็คือไม่ต้องการให้ หนึ่งหนึ่งตัวเนี่ยสามารถ มีอะไรทุกอย่างร้อยแปดพันเก้าอยู่ในตัวเดียวกันนะครับเพราะมองว่าแต่ละเว็บไซต์เนี่ยความแตกต่างมันจะหลากหลาย